ค่ะเราจะมาเล่นของเล่นตรงนี้นะคะ
วันนี้น้องโอโซนจะมาเล่นของเล่นอะไรคะ ของเล่นตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เล่นยังไงน้องโอโซนเปิดให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อ
เปิดอย่างนี้
เปิดอย่างนี้แล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็ปิดนะคะ
อ๋อ แล้วอันนี้ตรงนี้คืออะไรคะน้องโอโซน
ตรงสีเขียวค่ะ
อ๋อสีเขียวมันคือลูกอะไรเหรอคะเนี่ย มันหมุนได้ไหมคะ
สีแดงค่ะ
สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
แม่
Red โอ้
แอปเปิลค่ะ
โอ้ purple purple สีม่วงหรือเปล่าคะ อันนี้รูปอะไรคะเนี่ย
โอสีส้มค่ะ
เออสีส้มหรอไหมคะ
สนุกอันนี้มันเปื้อนดิ
อะไรเปื้อนคะ
สีฟ้ามันเปื้อน
อ๋อสีฟ้ามันเปื้อนมือเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือนะคะ โอเคไหมคะ
มือมันเปื้อนกับกระปุกทำกินไม่ได้ มันอ้วก
อืม
เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย